โอ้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 ดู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 โอ้โอ้มันมีอิ่ม เออมันมีเลอด้วยเออโอ้
หากพวกเรากำลังสบายปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูตามมาเล่นเกมทำอาหาร
ให้เพื่อนๆดูนะคะ
ให้เพื่อนๆดูนะคะ
โอเค กดได้เลย
Toca Boca.
มาเข้ามาแล้วน้องจะให้ใครชิม
ให้หม่ามี้ชิม
โอเค จะทำเมนูอะไรไหนพูดเลย
สปาเกตตี้
อันสปาเกตตี้อันนี้น้องหยิบอะไรอยู่คะ
สปาเกตตี้แต่วางไว้นี่
อะไรอ่ะ เส้นเหรอ ต่อไปจะไปห้องครัวเราจะทำอะไรกับเส้นคะ
ต้ม
ต่อไปต้มพูดเลย เอาเส้นไปไหนพูดด้วย
เอาไปต้ม
เอาเส้นไปต้มแล้วก็คนก่อนบุ๋งบุ๋งบุ๋งรอให้เส้นสุกใช่ไหมคะ
ขอให้น้ำมันเป็นสีอะไรอ่ะ
ต้องเป็นสีอะไรป่ะก็ไม่รู้ไหนบอกสิ
สีเหลือง
อ๋อให้เป็นสีเหลืองโอเคต่อไปล่ะ โอเคทำเสร็จแล้วบอกด้วย
เฮ้ย เสร็จแล้ว
ต่อไปพอเส้นเป็นสีเหลืองแล้วทำไงต่อ โอเค
แป๊บ
ต่อไปทำอะไรคะ
อุ้ยเอาไปอบอีกรอบ รอบตะกี้
เอาไปอบ
อีกรอบ
เอาไปต้มหรืออบ
ไป ต้มอีกรอบ
เอาไปต้มอีกรอบโอเค นี่ใส่อะไรอ่ะ
เกลือ
ใส่เกลือไม่เค็มหรอ
ไม่เค็ม
นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เกลือเหมือนกัน
อ้าว เกลือเหมือนกัน พริกไทยหรือเปล่าเมื่อกี้
พริกไทย
อ่ะเสร็จแล้วเหรออย่าเพิ่งสิพูดด้วยอย่าเพิ่งนี่ โอเคต่อไปทำอะไรต่อคะ
เอาไปกิน
เอาเอาอะเอาไปกินเลย ไม่มีทรงไม่มีซอสอะไรเลยเหรอ
แป๊บนึงเดี๋ยวต้องวางจานก่อน
อ๋อ โอเค
อายทำไมมันไม่ตั้ง
อ๋อดีดีโอเค โอเคต่อไปทำอะไรคะ อย่าแกล้งอย่าแกล้งหมามีสิ
ไม่แล้วมันโยงไม่ได้
อ๋อ
มันตั้งดีๆมันไม่ได้
เหรอ โอ้โหใส่ซอสให้ด้วยจุดจุดจุดนี่คือซอสอะไรคะ
มือเขือเทศ
อืมใส่ซอสมะเขือเทศด้วย
พอแล้ว
โอ้นี่อะไรอ่ะซอสพริกเหรอ
ไม่ใช่
นี่อะไร vinegar หรือเปล่าน้ำส้มสายชู
เอ้า
อืมอืม
ข่าวเกิดไปหรือเปล่า
อ้ามเป็นไงบ้างคะหม่ามี้อร่อยไหม โอ้ยร้อนร้อน
ร้อนร้อน
โอเค ต่อไปจะทำอะไรอีกคะ ทำเมนูอะไรคิดยังบอกสิ
น้ำส้ม น้ำส้ม
น้ำส้มเอาส้มมาทำอะไรอ่ะ
เอาส้มมาปั่น
ปั่นกับอะไร อ๋อปั่นกันว
อ้าวมันเหมือนน้ำมะนาวเลย
ู เอานี่ใส่น้ำอะไรเข้าไปอ่ะ
น้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่าด้วย
เอ้าทำไมไม่ได้ไม่ทำไมไม่ซ้ำไม่ใส่หลอดเอ้า
ทำไม เขาใส่หลอดให้เลยอะดูดเลย
เปรี้ยวไหมเนี่ย
เปรี้ยวไหม มันมีเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวไหมเนี่ย
เปรี้ยวไหมอร่อยไหม
อยากกินหรอ
โอ้อร่อยต่อไปจะทำอะไรเนี่ยมันมีหิวเลย
ขนมปัง
ขนมปังทำ
อ้าว
เอาขนมปังไปทำอะไรดี
ปิ้งกันเลย
ปิ้ง
อ้าวเข้าเตาอบ
เอาเตาโอเคเข้าเตาอบอบก่อนอบเพื่อทำไมให้มันสุกเหรอ
โอเค
โอ้ยเสร็จแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ร้อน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 เฮ้ย
เอา
เออต่อไปจะทำอะไรต้องทำหั่นอะไรหรือเปล่าหั่นได้ไหมหั่นหั่นเป็นชิ้นไหม
ไม่
ให้มามีกินคำใหญ่เลยเหรอไม่หั่นเลยเหรอ
<laughs>
ฮะ ไม่หั่นให้เออหั่นหน่อยหั่นให้มามีกินชิ้นเล็กๆหน่อยเออเอา
เอา
เอากระเด็นไปแล้วเอา กระเด็นไปแล้วเอา เอา โอเคเป็นไงบ้าง เอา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  โอเคโอ้เหลือชิ้นนิดเดียว
มามีจะได้ไม่ติดคอไง เอ้า มาเร็ว <laughs> เอาน้ำสตรอเบอรี่ให้มามีมันเอ้ย
ต่อไปทำอะไร
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาวางก่อนเดี๋ยวเราจะมา จัดให้มันดีๆนะ น้ำสตรอเบอรี่ เอาไปหั่นผัก
อืม
เอา
แล้วทำไงต่อ
เอาสตรอเบอรี่ เอาสตรอเบอรี่ไปหั่นผัก <laughs> Mermaid จะเอาอะไร Mermaid จะเอาไป ใส่ฝักไปด้วยค่ะบอกว่ามันอร่อยนะ
โอ้ปั่นปั่นปั่น
เอา
ใส่น้ำไปเอาด้วยมันก็
ให้มันเยอะ
จืดหรือเปล่า
ให้มันเยอะหน่อย
ให้มันเยอะใส่มะนาวด้วยใส่มะนาว
เอา ไหนมะนาว
โอ้นั่นไหนมะนาวเอาบีบเข้าไป
นี่เหรอ เอา
เออจะได้เปรี้ยวๆจะได้เปรี้ยว
พอแล้ว
ๆโอ้ โอ้ โอ้เป็นไงบ้างมามิ มามิอิ่มยังอ่ะ แต่ทำอะไรให้มามิกินอีกอ่ะ
ปลา
เอาปลาไปทำอะไร
<laughs> ปลาไปทำทอด
ปลาไปทอด โอเค
เอาปลาสุกเร็วเกิน
สุกเร็วเหรอ มันไม่สุกแล้วว่าไม่สุกเร็วจังอะ
ไม่รู
เอาไปทำอะไรอีก
้
หั่นไหมปลาต้องหั่นก่อนไหมแล้วค่อยไป
กินทั้งลูกกระตาเลยไหม หั่นหางไม่ได้ พอแล้ว หั่นสองอันก็พอแล้ว <laughs> หนูให้เนาะ นี่ป๊าป๊าดูนะ ป๊าป๊าดูนะป๊าป๊าดูนี่นะ
อืม
ป๊าป๊าดูนี่นะป๊าป๊าเขากินลูกกระตาได้
อ่ะ ทำทำ
กินลูกกระตา
กินตาตาปลาเหรอ
<coughs> เป็นไรอ่ะตะอ้วกเหรอ อบให้ กินน้ำ ถ้า มีน้ำมา ตาทำ เอาทำอะไรให้หม่ามีอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> จะไปอบก่อนอันนี้คือแบบ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอาไปอบเพื่อละลายน้ำแข็งเหรอ
แต่หนูเคยเอาไปอบ10 รอบแล้วมันไม่ได้
หลัง หลังตรงโอเคนั่นคืออะไร
ให้มันจบ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
อืมมันคือลูกอะไรละลายต้มไปต้มไปเดี๋ยวก็ละลาย
เนี่ยตรงนี้มันไม่ละลาย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น มันคือลูกอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาไปใส่เตาอบอีกรอบดีไหม
เอาแป๊บนึงไข่จานเอา
เอาใส่เตาอบอีกรอบหนึ่งเพื่อละลาย อืม ทำอะไรอ่ะ
<laughs>
ให้มันอบไปก่อนสิ มันต้องอบนานหน่อย รอก่อนโอเคออกมาละลายไหม
เอา ไม่ละลาย
เฮ้ยต้องทำยังไงกับมันดีเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งให้กินสิ
<laughs> มันร้อน
ลองหั่นสิลองหั่นลองหั่นลองหั่น
หั่นหรอ
อืม หั่นครึ่งเดียวพอโอเคแค่นั้นละแบกกลับเลย อืมแค่นั้นละ อืม เป็นไงบ้าง อุ้ยมันมีเลยนะ
เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำเปล่าให้หนู เอา
เอาน้ำเปล่าเลย
น้ำเปล่า
เออเราเอาตัวไอ้ปิกกี้มาปั่นดีไหม
หืม
ไอ้เมื่อกี้คืออะไรก็ไม่รู้มาปั่น
อะไรอ่ะ
ให้มันมีกินน้ำอ่ะ
แป๊บหนึ่งเอาตัวอะไรมาปัดนี่เหรอ
เมื่อกี้แล้วมันมีกินไปแล้วไม่เป็นไร มันมีอิ่มยังต่อไปกินอะไรอีกไหม
มันมีกินบรอกโคลีไหม
ได้บรอกโคลีไปผัด อ้าวไม่ทำอาหารเลยเหรอ
แล้วแต่เดี๋ยวจะทำเอาไก่กันเนื้อ
สเต็ก เอาไก่กับสเต็ก ไปทำอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะ
เอาไปต้มเหรอไม่ทอดเหรอ
เอาอันนี้ไปทอดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเอาแล้วนะ ไอ้
สุกเหรอ สุกไปเอาไปทอดด้วยไปเอาไปอบเหรอไม่อบไม่อบ
ทอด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 
อบดีกว่าอบดีกว่า
ทอด
เอาไก่อบหรือไก่ทอด
อบกับทอดดีไหม
อืม
ไอ โอ้โหมันแดงไปหรือเปล่าเนี่ย แดงไปหรือเปล่า
อืม
แป๊บหนึ่งเอาไปทอดไหม
อืมเอาไก่ไปทอด
มันจะได้ไม่แดงเหรอ
อืม ทั้งสดทั้งอบทั้งทอด อื
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันแดงเกิน
มอืม โอเคถ้าใส่อะไรไหมใส่พริกไทยหน่อยไหม
ใส่ที่มันขาวๆหน่อยใส่อย่างนี้ให้ขาว
มายองเนสมายองเนสเหรอ
ใส่ให้มันขาวๆหน่อยโอเคพอแล้วพอแล้วมันขาว
อืม ป้อนมามีเลยมามีจะได้อิ่มแล้วนอนแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยซีอิ๊วเหรอ
พอแล้ว เอามะเขือเทศ
อืม มามีเผ็ดอร่อยแน่เลย มามีอร่อยแน่เลย
นิดนึง จะเปรี้ยว
อ้าม โอ้ยมามีชอบยิ้มเลยอ่ะ อ่า
อีกคนหนึ่งจะชอบไหม
มามีชอบไหม โอ้ยมามีก็ชอบโอเค ป๊าป๊าคิดว่ามามีน่าจะอิ่มแล้ว วันนี้ วันนี้เราทำอาหารให้มามีกินวันนี้แล้วก็ลาไปก่อน ขอคลิปหน้า
เดี๋ยวมาทำคลิปใหม่นะคะ
โอเคฝากติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย